ครับ สวัสดีครับ 2D Family นะครับ วันนี้เรามากันที่โรงแรม Garden Paradise นะครับ ที่พัทยานะครับ ตอนนี้เรามาที่ห้องพักก่อนนะครับ นี่คือ ด้านหน้าด้านในของโรงแรมที่เข้ามาจะมีสระน้ำนะครับ อันนี้เป็นโซนของห้องครัว ที่นี่จะมีอยู่ 7 ชั้นนะครับ ลิฟต์ขึ้นได้ถึงชั้น 7 เนาะ นี่ห้องแต่ห้องพวกเราอยู่ด้านล่างสุดครับนี่เดินไปทางนี้เลยนี่เดี๋ยวพาเดินไปนะครับ เดินไปที่ห้องนี้ก็จะผ่าน สระว่ายน้ำด้านล่างนี้ด้วยนะครับ
Wow.
คือเปิดออกมาก็จะเห็นสระได้เลยนะครับต้องมีที่นั่ง ด้านหน้าเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ห้องผมนะที่เรามาพักกันนะครับ เป็น ห้องคนอื่นนะครับ ของเราจะอยู่ มุมนี้เลยนะครับนี่เดี๋ยวด้านซ้ายมือ เดี๋ยวตอนกลับรีวิวให้ดูนะครับ ห้องว่าเป็นยังไง ตอนนี้เดินทางไปรีเจนต์สยามนะครับ
เขาเรียกว่าอะไรจะเรียกว่าอะไรอ่ะวิ่ง trail อันนี้อะไร walk trail อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในครับ ผมก็ ยังไม่รู้ว่าเป็นไงเหมือนกัน
ถึงแล้วนะคะ ทางเข้ายักษ์
นี้เรามาถึงตรงหน้างานที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ
Main entrance ค่ะเข้าไปแล้ว
Main entrance แล้วก็จะได้เป็น แบบนี้มานะครับนี่ครับ ที่เช็คเข้านะครับ เยอะมากเลยครับ งานอยู่ด้านในนู่นครับ ชี้ไปชี้ไปชี้ไปไหนนู่น ข้างในอีกครับยังมีข้างในอีก เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในครับว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้มาเพื่อ ที่จะเข้าไปด้านในนะครับ ก็จะ ดูแลดูความปลอดภัยนะครับ แต่ละด้านนะครับ ตอนนี้ผ่านการตรวจความปลอดภัยมาแล้วนะครับ โดยผ่านเครื่อง ตรวจมานะครับ ทั้งสองคนครับ ตอนนี้เข้ามาด้านในแล้วนี่เลย อันนี้เป็นนี่เลย ไปครับเดี๋ยวพาแอนไปถ่ายรูปก่อน อ้าวสวัสดีครับวันนี้อยู่กันที่พัทยานะครับตอนนี้เรากำลังจะไป หาดลับนะครับมีที่จอดเมื่อสักครู่นี้จะเห็นไปแล้ว เดี๋ยวเราเดินไปกันก่อนนะครับ มุมค่อนข้างสวยนะครับที่นี่ ครับมีมุมให้ถ่ายรูป โดยเฉพาะตรงปลายนู้นนะ สวยเลยครับเดี๋ยวกำลังจะเดินไปถึงละ
ครับตอนนี้ก็อยู่กันที่หาดวงอมาตย์นะครับหรือใครๆเรียกว่าหาดลับพัทยานะครับ วิวสวยมากเลย
ประมงพื้นบ้านนะครับบริเวณนี้จะเป็นซาซิมินะครับ แล้วก็มีที่นั่งให้นะครับบริเวณนี้ครับ นะครับหลายๆคนก็จะมาในมุมนี้กันเยอะนะครับ ครับว่าหาดก็จะยาวเป็นถึงตรงนู้นเลยนะครับมีที่ถ่ายรูปเยอะเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นมุมที่ เข้ามาถ่ายรูปได้ วิวสวยๆหลายๆรูปเลยนะครับ ตะกี้เดินมาจากด้านนู้นนะครับด้านนู้นเนาะแล้วก็เดินเลาะมานะครับก็จะมีมุมให้ถ่ายรูปอีกนะครับตรงนี้ นะครับก็จะมีชิงช้าที่ผูกไว้ครับตรงนี้ หนึ่งที่นะครับ แล้วก็มีชิงช้าตัวนั้นตัวเล็กอีกหนึ่งที่นะครับก็เป็นมุมที่คน เดินเลาะหาด ไปด้านนู้นได้นะยังมีทางให้ไปอยู่ นะครับเดี๋ยวเดินออกมาให้ดู นะครับนี่สามารถเดินเลาะได้ไปทางนู้นเลยนะ เดินเลาะไปทางนู้นได้อีกนะครับแต่ว่า ก็เป็นชายหาดเลียบไปเรื่อยๆนะครับก็ ใครมาที่หาดลับนะครับ พัทยานะครับ ก็ลองเดินมาครับมีมุมถ่ายรูปให้เยอะอยู่ครับแล้วก็มีซาซิมิอยู่ฝั่งตรงนู้นเดี๋ยวเราจะเดินย้อนกลับไปทางฝั่งที่มี ประมงพื้นบ้านนะครับ
เอาสองกล่องก็ได้ แค่นั้นอ่ะ
นี่นะคะเราจะมากิน นี่แบบมีกุ้งหอยหวานแล้วก็หมึกนะคะ กินกุ้งก่อน
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
นาเกลือสเก
ซอยนาเกลือ18นะคะ
เอา 18เอง
อันนี้ร้านลับ ซาซิมิร้านลับนาเกลือ นี่ค่ะ เราสั่งมาเป็น3ตัว ไซส์3ตัว200อันนี้ก็จะเป็นกล่องละ100ชื่อร้าน ป้อมปูเป็น ทั้ง2ร้านเลย อันนี้กล่องละ100ค่ะ เขาก็จะมี
รวม
น้ำจิ้มให้ แล้วก็อันนี้หอยหวาน มันยังกระดุกกระดิกอยู่เลย
ร้ายแรงมากร้ายแรงมาก
มันยังกระดุกกระดิกอยู่เลย
นี่
นี่นี่นี่
อืม
สดว่ะสดอ่ะมันยังกระดุกกระดิก
นี่นะคะเราจะมา
มันยังกระดุกกระดิกอยู่เลย
อืม
กุ้ง กุ้งนะคะ อืม
มันดูด
พี่ก็บอกว่ามันสดมากเลยนะคะ เนื้อเด้งมาก อืมอร่อยอืม นะ
นี่เราจะมาชิมอันนี้นะคะหมึกซาซิมิ ชิมแบบไม่จิ้มก่อน
น่ากลัว สด
มันจะมีความเค็มของน้ำทะเลนิดนึง แล้วก็พอเคี้ยวไปอ่ะ มันจะกรอบๆแล้วก็มีรสหวานค่ะ นี่เรามาชิมกับน้ำจิ้ม
กรุบกรุบ
อร่อยค่ะ ก็จะมีรสชาติของน้ำจิ้มเข้ามาด้วย นี่ก็
กินครั้งแรกอ่ะ หนูกลัวนะคะ
กินเลย กินได้
เราจะกินน้ำจิ้มน้ำจิ้ม เฮ้ยมันขยับหรือเปล่า
ไม่ขยับกินได้
กลัว เฮลมีทุกคน กินแล้วนะ <laughs> สองสาม อืม เฮ้ยอร่อยอ่ะ ไม่ได้น่ากลัวเลยนะคะ อร่อย
เป็นไงลูก
กรึบ
กรึบ
กรุบดี This is a หอยหวาน
หอยหวาน
คือมาจิ้มน้ำจิ้มนะคะ
อ่ะคนหนึ่งสองสามเย
แปลกๆว่ะ
้
สดมากอ่ะ มันสดอ่ะ อร่อยจัง
เดี๋ยวเราขอตัวกินกันก่อนนะคะ
อือฮึพี่หาย
แล้วหนวดละกล้ากินนะแต่ตาไม่กล้ากิน
จบ กัด ดูเลยเนาะ
อันนี้ผมแอบมาซื้อคนเดียวนะครับ ผมซื้อหมึก น้ำดำมานะครับ ร้านถัดเดินเข้าไปนิดหนึ่งนะครับ เราข้าวผัด กุ้งหมึก นะครับเดี๋ยวไปลองชิมให้ดูเป็นยังไง อันนี้แอบไปซื้อข้าวผัดมาอย่างที่เดินบอกเมื่อกี้นี่ครับ ข้าวผัดกุ้งหมึกนะครับเดี๋ยวแปะเปิดให้ดูข้างในกันเลย หัวใจกุ้ง สุดเลิฟ อันนี้ครับ
อยากจะบอกว่ารักเธอนะ <laughs> แต่ไม่แสดงออก
ดีบอกว่าอยากจะบอกว่ารักเธอนะแต่ไม่แสดงออกน่ากินนะครับอันนี้ แล้วก็อันนี้ครับที่อยากจะกินนะครับ
หมึกน้ำดำค่ะ หากินยากแล้วเดี๋ยวนี้
หมึกน้ำดำตัวเล็กๆนี่อันนี้กล่องละ120 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยดีกว่า นะครับ นี่
ว้าวน่ากินมาก
พร้อมพร้อม
อื้อหือ มาลุ้นกันนะครับว่า
หมึกสดมากครับ ออกหวานๆด้วย แล้วก็บวกปากดำถือว่าโอเคเลยนะเดี๋ยวให้มามีแอนดีๆไอดีลองชิมครับอันนี้ เด็ดมากอร่อย
ดูหน้าไอดีครับทุกคน
รสชาติดีมากเลย
ดูหน้าน้อง
อร่อย อร่อยจริงอร่อยจริง
แบบว่าไม่ค่อยกล้ากินแบบเป็นตัวเท่าไหร่แต่ว่าเราจะ <laughs> ลองนะคะ
มันยังไม่ตาย
ฉันยังไม่ตายฉันกลิ้งได้ กินนะ
อร่อยครับอร่อย
อืม
หมึกสุกแล้วนะอันนี้คือหมึกที่สุกแล้วนะ
มันรู้สึกยังรู้สึกว่ามันยังสดอยู่นะ
สด
อืม อืม กรุบมากเนื้อหน่วยเนี่ยไม่กล้ากิน
แน่กรุบมาก
ตัวใหญ่มาก จุ๊บ
หนึ่งสองสาม
เป็นไง เฮ้ยมันอร่อย คือมันสดอ่ะ
มันไม่มีความรู้สึกคาวอะไรเลยนะ
อร่อยค่ะ
ใช่ไม่คาวด้วย น้ำหวานมากหมึกหวานนะน้ำดำหวานมาก ไหนตรงนี้ เป็นยังไงหวานไหม ไอ้หวาน ดูหน้าไอดี ยังไม่อินยังไม่อินยังไม่อิน
ไม่ชอบอ่ะ
แต่อร่อยไหม
ก็อร่อยแหละแต่ไม่ชอบไม่อินอ่ะ
สาวโมลินเองเลยเนาะ
อันนี้มาชิมข้าวผัด กุ้งหัวใจ กับหมึก นะครับอันนี้เป็น นี่ มาลองดูข้าวก่อน ข้าวก็นุ่มๆโอเคนะครับ มาลองกุ้งอะไรเต็มๆเลย
ตัวเบลเลอร์มาก
กุ้งตัวใหญ่มาก ถือว่าโอเคครับมาลองหมึก ต่อด้วยหมึกต่อด้วยหมึก ถือว่าโอเคอยู่นะ
อันนี้หน้าห้องเรานะคะติดกับ สระว่ายน้ำเลย คือแบบ เดินออกมา แล้วก็แบบ เจอสระว่ายน้ำนี่ตรงนี้เราจะมาเล่นน้ำนะคะ แล้วก็น้อง
แม่ นะ ตัวนั้นไม่ลึกตัวนี้ไม่ใช่2 เมตรที่ยืนได้
น้ำเย็นมากนะคะพูดเลย
แม่ขยันเท้าอ่ะ
คือแบบว่าน้ำตรงนี้มันจะเย็นมากเลย เป็นไงบ้างคะ
หนาวมากเลยค่ะ
แปลว่าพี่ดีสุดแล้ว40ที่จะสุดเท่านี้
หนาวมากเลยค่ะ
รู้สึกยังไงลูก ปากสั่น คือด้วยความที่เรามากันหน้าหนาวด้วยแหละแบบอากาศมันเลยเย็น
ตรงนี้มีน้ำดัน
นวดหลัง
ไม่ได้นวดหลังแล้วหนักมากเลย
ดีลงไป ลงไป ลงไปสิลูก
ลูกปอด
ไม่ว่ายน้ำ
วันนี้คือวันที่2
Day 2
ไปครับเดี๋ยวกำลังจะเข้าไปข้างใน ฮัลโหล ตอนนี้ เตรียมตัวกันเสร็จหมดแล้วนะครับอันนี้คือสภาพแบบ เย็นเลยเพราะว่าใช้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีนี่นะครับ ฝั่งนี้ตู้เย็นฝั่งนี้โทรทัศน์นะครับโต๊ะเครื่องแป้ง ด้านนู้น อันนี้แบบโล่งๆโล่งๆนะครับ ตู้เสื้อผ้ามีไม้แขวนให้นะครับ ในห้องน้ำอยู่ข้างใน ว้าว ปึ๊บ เอาสวัสดีครับวันนี้มากันที่ Sunny Brew นะครับเป็นคาเฟ่ ที่ทุกคนอยากมานะครับ นี่เลยทางเข้าอยู่แบบนี้นะครับติดริมถนนเลยสุขุมวิทของพัทยาเลยครับเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันนะครับว่าเป็นอย่างไร มุมถ่ายรูปค่อนข้างที่จะเยอะเลยครับตั้งแต่หน้าทางเข้าเลยนะครับ ด้านข้างๆร้านนะครับถ้าหันหน้าเข้าไปที่ร้านในด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ มีจุดถ่ายรูปให้เยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมุมที่นั่งมุมต้นไม้นะครับ ทุกส่วนนะครับ ของร้านด้านนอกครับสามารถถ่ายรูปได้นะครับผมว่าเตรียมชุดเตรียม memory มาเยอะๆหน่อยก็ดีเหมือนกันครับเข้าไปด้านในกันดีกว่าครับอันนี้ว่าจะเป็นไง อันนี้เป็นเค้กข้างในร้านนะครับอุ้ยน่ากินทุกเมนูครับที่เราจะมากินกันวันนี้ครับ เหมือนทิมเบอริงนะครับครัวซองนะครับ มีหลากหลายเมนูครับที่น่ากินเครื่องดื่มก็ถือว่าโอเคนะที่เรามานะครับมีวัฟเฟิลด้วยนะครับ มีหลายๆอย่างวันนี้ อันนี้ก็น่ากินครับแต่ว่าผมไปวันนี้หมดก่อนนะครับก็มีมุมถ่ายรูปด้านในที่ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับสามารถถ่ายรูปได้ทุกมุมของร้านเลย ครับอันนี้ก็มาเสิร์ฟแล้วนะครับที่เราสั่งไปทั้ง2อย่างเป็นทิมเบอริงนะครับ ว้าวน่ากินมากๆเลย นะครับก็ เห็นแล้วอดใจไม่ได้อยากจะกินเลยตอนนี้ครับแต่ว่ายังไม่ได้ครับเดี๋ยวรอคนรีวิวให้
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ซันนี่บูม
ซันนี่บลู วันนี้ที่เราสั่งมามี น้ำอะไรนะ honey lemon ค่ะ
แล้วก็
แล้วก็อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ชีสเค้ก ปั่นน่ากินมาก แล้วก็ทิมเบอรีน2อันเราสั่งมาเป็นอันนี้เป็น dark chocolate ส่วนอันนี้เป็นคัสตาร์ดช็อกโกแลตและอันนี้ก็คือช็อกโกแลตดูไบ เดี๋ยวเราจะมาดู dark choc กันนะคะ
น่ากินเวอร์
ไปไงดีเนาะ
เนี่ย มากินมัสตาร์ดช็อกโกแลตกันนะคะ ว้าวกรอบเหมือนกันนะคะเนี่ย อุ้ย เห็นข้างในไหม ว้าว มันเหลวออกมาเลย มันละลายนะคะทุกคน กินแล้วนะ อืม กรอบมาก น้ำใจมัสตาร์ดดิทุกคน อร่อยมากเลยทุกคน
อันนี้เป็นมัทฉะเลมอนนะคะ ต้องคนไหม หายสดชื่น เฮ้ยมัทฉะหอม มัทฉะหอมเลมอนก็หอมมันหอมกลิ่นเลมอนหอมกลิ่นมัทฉะมันมาผสมกันอ่ะ อร่อยอ่ะ อร่อยค่ะ นี่คือสตรอเบอรี่ชีสเค้กมีสตรอเบอรี่มีชีสเค้ก แล้วก็มี
แล้วก็มีครีม
วิปครีม
วิปอะใช่
เนี่ยเราก็ต้องชิม เฮ้ยอร่อย
เราชิมบ้างนะคะพี่ๆ อืมสดชื่นอ่ะ แบบรสชาตินมชมพูมาเลยแล้วก็มีสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็อีกน้ำหนึ่งยังไม่ได้ชิมเลยเป็นอะไรนะชาเขียว อืม อันนี้สดชื่นมากอ่ะ อร่อยอ่ะ
ครับอันนี้เดี๋ยวมา รีวิว ดาร์กช็อกโกแลตดูไบ โอเคมาไอดีมาแกะดึงขึ้น แกะเลยครับ ไอดีเป็นคนแกะเลย ลองแกะดูซิเป็นยังไงนะ ลองให้ทางกล้องดูหน่อยให้เพื่อนดูหน่อยอุ้ยเป็นอย่างนี้เลย โอเคไหนลองดูครับลองดูซิ ดูให้ไส้ดูไส้หน่อย
โอ้ยน่ากินอ่ะพี่ไอลองกินค่ะ เป็นไงคะ
รสชาติเป็นไง
รสชาติเป็นไงคะ
ข้างในกรอบๆแล้วก็ ช็อกโกแลต หนึบๆอร่อยดี
อร่อยดีนะครับอ่ะให้ป๊าป๊าชิมมั่งป๊าชิมมั่ง
นะครับเดี๋ยวมาชิมต่อจากน้องไอก็ได้ แล้วหักเอาโอเค โหไส้เป็นอย่างนี้แล้วติดเป็นอย่างนี้เลยนะ เนื้อช็อกโกแลตจะละเอียดมากครับแล้วก็ อาจจะมีกรุบๆของไส้ข้างในเนี่ย หรือว่าเป็น dark โอเคนะไม่ถึงกับขมมากแต่ว่ากลางๆถือว่าอร่อยดี
ครับก็ถึงทีผมกับน้องไอได้ชิมทิมเบอริงแล้ว บอกได้คำเดียวครับว่ารสชาติอร่อยมากนะครับที่กินมาในทุกเมนูที่เราสั่งมานะครับ ถือว่าดีมากๆครับมุมถ่ายรูปเยอะนะครับมีห้องแอร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็ เค้กเครื่องดื่มอร่อยทุกเมนูครับ
ตอนนี้เราก็กินกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปได้รูปมาเต็มเลย
เดี๋ยวไปรอดูในคลิปนะ แล้วเราจะไปเที่ยวไหนกันต่อ ไปรอดูกันเลยจ้า
ตอนนี้มาอยู่กันที่ศรีราชานะครับ วันนี้ มากินข้าวนะครับรอบที่แล้วมากินไปเมื่อ เป็นปีได้แล้วมั้งเนาะ วันนี้มาที่ร้านป้ามนนะครับกำลังเดินไปนะครับ คนเยอะหรือเปล่าไม่รู้แต่เห็นรถจอดเยอะอยู่
เป็นร้านประมงพื้นบ้านที่จับอาหารทะเลมาสดๆนะครับหลายๆท่านอาจจะทราบดีอยู่แล้วเนาะ
ไปสั่งของกินกันครับนี่คือข้าวเที่ยงผมไป
ครับเมนูแรกต้มยำทะเลนะครับนี่มาเสิร์ฟถึงที่แล้วนี่ร้อนๆในควันท่วมๆกันไปเลย เมนูที่2ครับ ไข่เจียว ปูครับนี่สั่งไข่เจียวปูมาอีก1จานนะครับ ก็ตอนแรกก็กิน อาหารที่คาเฟ่กันเต็มเหนียวแล้วครับแต่ว่าผมอันนี้หิวส่วนตัว ทุกคนก็กินนะครับมามีแอนดีๆน้องไอดีครับ ก็มากินกันทุกคนนะครับ บอกได้คำเดียวนะครับว่าน้ำต้มยำนี่ ถึง รสชาติมากครับ จี๊ดจ๊าดมากนะครับ แล้วก็กุ้งสดมากครับ อร่อยมากสำหรับผมเลยครับ
เรียบร้อยครับ กับครัวป้ามน คือตอนกินไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะเลย คือใส่อย่างเดียวเลยผมปั๊บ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 อย่างเดียวเลย แต่วันนี้ไม่เป็นไรครับไม่ได้กินหมึกน้ำดำนะครับ ก็หมดพอดี ครับ แต่ว่าต้มยำ อร่อยมากสดน้ำแบบ ไข่เจียวปูก็อร่อยครับ กิน ที่สำคัญคือซอสพริกเขาอร่อยมาก ตอนแรกผมว่าจะถามอยู่นะแต่ว่าเดินมาแล้ว ซอสพริกอย่างอร่อยอ่ะ
ครับตอนนี้เราอยู่กันที่บางแสนนะครับ
เดี๋ยวคราวหน้าค่อยมากินใหม่
ตรงเขาสามมุกนะครับเป็นเช็คอิน
ไปครับเดินทางต่อ
ชมวิวถ่ายรูปนะครับ ที่เป็นแลนด์มาร์คอีกที่หนึ่งสำหรับบางแสนเลยนะครับ ตอนนี้ก็ไล่เก็บบรรยากาศแล้วก็ได้ถ่ายรูปกันอยู่ มามีแอนกับน้องดีๆ ตอนนี้ก็ถ่ายรูปกันอยู่นี่นะครับ ตรงนี้เลยกำลังโพสท่าถ่ายรูปกัน ก็เสร็จจากตรงนี้เดี๋ยวก็คงเดินทางกลับกันแล้วครับ เพราะว่าทุกคนเหนื่อยกันเยอะแล้วครับ ทั้ง2วันที่ผ่านมา
ก็จบไปแล้วนะคะกับทริปพัทยา3วัน2คืนนะคะ ตอนนี้เนี่ย แบบว่า เหนื่อยมากนะคะ ถึงเวลาที่เราต้องปิดคลิปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดี
ครับ คลิปจบแล้วนะครับ เรามีภาพให้ดู หลังคลิปนะครับ ว่ามีถ่ายที่ไหนบ้างนะครับ ก็เป็นอะไรที่เที่ยวได้มีความสุขมากครับกับ 3 วัน 2 คืนที่พัทยา แล้วก็แวะ ขากลับนะครับ ว่าเที่ยวที่ไหนถ่ายรูปที่ไหนได้บ้างนะครับ ก็เป็นอะไรที่สนุกมากที่มางานโรลลิ่งนะครับ แล้วก็พาน้องดีๆน้องไอดีมาที่หาดลับ ชิมซาซิมิครั้งแรกของเขาทั้งสองคนนะครับ แล้วก็ได้มาเที่ยวคาเฟ่ที่ทุกคนอยากมานะครับ ก็ได้กินอะไรอร่อยๆนะครับ เยอะเลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเราด้วยนะครับ หวังว่านะครับจะติดตามเราต่อไปครับ และดูว่าเราไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างนะครับ ขอบคุณมากๆด้วยครับ